ใครที่จะไปลอยกระทงในวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ ก็คือมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือปีที่แล้ว ผมกับเพื่อนเนี่ยได้ทำการไปลอยกระทง <coughs> ซึ่งเพื่อนเนี่ยพาแฟนไปด้วย อ่ะ ทีนี้ตอนไปเนี่ยก็ไปปกตินะครับ แล้วตอนลอยเนี่ย ผมต้องลอยก่อนเพราะว่าเพื่อนมันต้องรอแฟนมันนะครับพอผมลอยเสร็จปุ๊บ แล้วทีนี้มันเนี่ยจะลอยกับแฟนมันนะครับ พอตอนที่มันจะลอยกับแฟนมันเนี่ย คือมันจุดธูปจุดเทียนเสร็จนะครับ มันกำลังจะลอย อยู่ดีๆ เพื่อนผมมันกระเด็นตกน้ำไปเลยครับ ก็คือ มันก็ตะเกียกตะกายเนาะเพราะว่ามันตั้งตัวไม่ทันนะครับ มันพอมันตะเกียกตะกายขึ้นมาได้เสร็จ มันก็ถามผมว่ามึงเห็นใครอยู่ข้างหลังกูไหมเมื่อกี้อะมันเป็นแรงผลักดันมาจากด้านหลัง กูเลยตกน้ำตอนนั้นอ่ะ ผมวิ่งเลยครับ ผมวิ่งเลย ใช่ครับ ผมนี่แหละผลักมันมึงลอยคนเดียวบ่เป็นติบักผลักเฮ้ยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรลอยกระทงกับเพื่อน